สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีกันทุกคนนะคะยายณีชนบทนะคะ เสียงใสๆมาแล้วจ้า <laughs> มื้อนี้เด้อ เบิ่งบรรยากาศเขามาทำบุญทำนั่นกันเด้อค่ะมื้อนี้เด้อบ้านยายณีเด้อค่ะพิษณุโลกเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย น่ะโอ้ยเยอะแยะเลยมื้อนี้มากันลืมลำลืมลำเลยเด้อค่ะพี่น้องจ๋าเห็นบ่ เดี๋ยวนี้จะพามาชมบรรยากาศบ้านยายณีเด้อทำบุญทำกุศลกันเด้อมาเบิ่งเด้อ เออเป็นยังไงได้เด้อกลับบ้านแล้วเนี่ยตัวน้อยเนี่ย <laughs> โอ้ยกินเป็นแซ่บแต่นัวเนาะกินแล้วบ่ กินแล้วโอ้ย
เขาอ่ะ
พอกินแล้วมาแล้ว แต่แซ่บแต่นัวแต่เนาะ มาเบิ่งบรรยากาศบ้านนี้เด้อพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งได้สวยงามบ่ สวัสดีทุกคนนะคะ Bonjour aujourd'hui ça va bien ขอโทษขออภัยนะคะขอถ่ายคลิปวิดีโอนำเด้อ สวยงามพอยังนี่นางโจ้ยละ นางโจ้ยกันละนางโจ้ยกันละ เอากินแล้วเหรอพ่อ <laughs> เอาเลยเอาเลย <laughs> แซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บบ่ แซ่บอีหลีแซ่บอีหลี <laughs> แซ่บหลีแซ่บหลี <laughs> เออเดี๋ยวเจ้าเบิ้งเจ้ากันแล้วกัน <laughs> โอ้ยแซ่บดีแซ่บดีป่ะนะ มาอาหารแซ่บนัวแซ่บนัวป่ะนะโอ้ยกินแซ่บแซ่บกันเด้อ
มา
เอาเลยเอาเลยแซ่บแซ่บเลยแซ่บแซ่บเลยกินข้าวมาแล้ว ฮะ
กลับมาอยู่เมืองไทยเขาหรอ
บอบอบอ คอยมาติดโควิด
ฮะ ไปย้ำได้ไปอ่ะ มาตอนนี้
กันยังบูเลยฮะ
ผัวตายกับไปจี้ไม่ได้
ไอ้ฝังค่ะฝังแฟนฝัง บอบจีฝัง เขาฝังเรียบร้อย
เสร็จแล้วยังอ่ะ
อู้เรียบร้อยตั้งแต่วันที่20กว่าแล้ว
ไม่ใช่บ้านอ่ะเสร็จไม่ใช่คน
ยัง
ไอ้ถามคนละเรื่อง ใกล้จะเสร็จแล้วตัวปวกงานเกิดตัวนะ
ยัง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 บ่เสร็จหรอกยังบ่เสร็จหรอก ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ สั่งมีอยู่3คนนะไปเรื่อยๆ โอ้คุณนั่งโตวีพี่คุณนั่นเพิ่นน่ะโอ้ยนั่งโตวีพี่แซ่บๆนัวๆกันเนาะ ไปกินข้าวกันมาเดี๋ยวไปกินข้าวบ้าน แซ่บนัวแซ่บนัว
เอามาแม่ตาย มานี่
เดี๋ยวไปกินข้าวบ้านกัน
วงผู้ใหญ่น้ำผู้ละ
เดี๋ยวนี่เบิ่งวงนี้ได้แซ่บๆโอ้โห
มาเร็วๆผู้ใหญ่น้ำ
เออเดี๋ยวถ่ายทุกคนน่ะเนี่ยแซ่บนัวแซ่บนัวกันหมดเลยพ่อสวัสดีพ่อ เดี๋ยวได้จับกล้องหน่อยดิ เดี๋ยวจับกล้องหน่อย
เดินท้ายรูปด้วย
จับจังไหน
จับ ระวังมือนะ
เออ
แซ่บ แซ่บเหรอ แข็งแรงอยู่เลยเนี่ยฮะแข็งแรงจำย่อยๆน่ะ จำได้จำได้
คนกรุงเทพเหรอ
คนกรุงเทพ คนบ้านนอกคนบ้านนอกเนี่ยอย่างนี้เป็นคนบ้านนอก
กินข้าวปัตตานีกินข้าว
เขาเป็นคนกรุงเทพคนบ้านนอก คนชนบทเด้อ ชนบทเด้อ คนชน บทนะคะ
เออ
แม่บอกมาแล้ว
มานี่
กินแล้วนะเจ้า
มา
โอเค
ไม่บาทเยอะแยะ
กินข้าว
ไปบ้าน
แม่
เบาหวาน
ไปแล้วไปแล้วสบายแล้ว
เนื้อจักตายลิงเดียว
สวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนนะพี่น้องเลยปาดปาดปาดเดี๋ยว
เดี๋ยวไปตุ๊ก
โอ้ยกำมือเลยเนี่ย
นั่น มาตอนนี้
เขากิน จ้ากินเขาแต่เช้าแล้วย่านจะไม่ได้กิน นำตั้งแต่6 โมงเช้าแล้วก็ <laughs> เดี๋ยวนี้ถ่ายกันโอ้โหแซ่บนัวเนาะ คือเป็นแต่แซ่บแต่แซ่บกันเนาะคือเป็นแต่แซ่บกันแต่เนาะใครเนี่ยใครเนี่ยใครเนี่ย <laughs> โอ้แซ่บนัวแซ่บนัวนะคะโอ้แซ่บแซ่บนัวนัวนะคะสวัสดีค่ะ แซ่บบ่ อร่อยอร่อยโอ้ยนี่กินตั้งแต่6 โมงเช้าแล้วเนี่ยย่านจะไม่ได้กินข้าวกินมาแต่เช้าแล้ว <laughs> อยากกินเลยขอบคุณมากๆเลย <laughs> เอาแต่ตำ
ได้กลับเมื่อไหร่อ่ะ
ยังไม่ทันได้กลับดอกเพราะว่าโควิด
เออโอ้โอ้โอ้จริงเออจริงเออ
โควิด เพราะว่าช่วงโควิดกลับมันกลับพอได้ แฟนก็เสียเราได้น่ะ
แล้วสบายดี
ก็สบายดีเขาเรื่อยๆเป็นยังอ่ะ
นี่ไม่ค่อยสบาย มาไปต้อกระจกเนี่ยข้างนี้ลอกแล้วข้างนี้เป็นอีก
คือเป็นยังสั้นน่ะบ่แม่นมันเป็นไว้เปล่า
เออ เป็นไวอะสิ
ไว้เฮาไว้เฮา
เออ
เป็นไว้ของเฮา
เออเออ
เป็นไว้ของเฮา เริ่มอย่างเขาเรียกอะไรเริ่มมีอายุนะคะมันไม่ใช่เริ่มเป็นเด็กนะคะ
เออเมียอยู่แล้วเราก็รู้อยู่
แล้วครูเป็นยังไงอะครู
<laughs> ก็อยู่บ้านเขาสบายดีอ้วนสมบูรณ์ดี
เลิกกันนี่แล้วเนาะ เลิกสุราโอ้ดีมากมากเลยดีมาก
เลิกสุราเลิกเหล้าเลิกยาหมดแล้ว
ดีมากมากเลย ดีดีดีเขา
อืม
โชคดีแล้วภาวนานำ
เออเออ
ทุกคนเฮามันก็ต้องเริ่มดีขึ้นเนาะ
เออ
เอาซ้ำนี้นะคะพี่น้องจ๋าในนี้
<laughs>
ชนบทนะคะขอขอบคุณกับทุกคนนะจ้าเอาซ้ำนี้ละซ้ำนี้ละ เดี๋ยวนี้ไปก่อนเด้อ
จ้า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 
นั่งคอย สบายดีคือกันอ่ะ
สบายดีเออเออ
มันต้องสบายขึ้นเด้
เออ
มันบอกแย่ลงได้ไงมันบอก
เออ
ต้องดีขึ้นดีขึ้น
เออ จ้า
เฮ้ย มาเมาม้อยกันเนี่ยเรา
บ้านเขาเป็นคน
บ้านนู้นบ้านเรา นี่ยังเนี่ยผมก็จะลุ้นร่วงกันหมดแล้วเนาะ
ฮะ อะไรอะ
กุ้งอย่างเนาะ อันนี้ก็หัวกุยอันนี้ก็หัวกุยนะ
เออ ผมหลุด
หัวโล้นกันหมดแล้ว
ผมหลุดกันแล้ว
หัวโล้นหัวกุยนะ
หัวก็งอก
ขักขนาดเนาะ
หัวก็งอก
เห็นป่ะเห็นป่ะ เห็นนะ เห็นป่ะเนี่ยสามคนสามสหายเนี่ยเอ้ย
เออ
ขักขนาดเนาะสามสาวด้วยค่ะ
<laughs> สามสาวเลยค่ะ มีแต่
สี่สาวนั่งกินเขาอยู่น่ะนุ่มๆนุ่มๆอยู่น่ะ
<laughs> ไอ้ตายบะไอ้นั่นผู้ใหญ่ยัง
เรียบร้อยแล้ว เน่เน่สี่มือสี่มือประมาณสี่มือน่ะ
<laughs> เออแต่
เอาซ้ำนี่ละขอสวัสดีกันทุกคนนะคะพี่น้องจ๋าขอขอบคุณกันทุกคนเด้อมื้อนี้วันวิสาเนาะวันวิสาเข้าพรรษากันเนาะพรุ่งนี้ก็เข้าพรรษาอีกแล้ว
เออ
มากันดีบ่เนี่ย มากันดีบ่
2 วันเลย
ทำ2 วันเลยเนาะนานๆทำบุญจ้ะ
เออ
โอเคนะคะ ขอซ้ำนี่แหละขอสวัสดีกันทุกคนเด้อจ้า มีความสุขกันทุกคนเด้อวันวิสาขบูชาเด้อค่ะจำนี้